ตอนนี้เราลงมาถึงที่ หลังจากลงเขามาแล้วก็เซ็ตรถแล้วก็ไปกันต่อ เพราะว่าพี่ตั้มไปแล้ว ที่เหลือลุยเดี่ยว นี่ เขาหลวง
รถยางแบน มีแต่คอนเทนต์เข้าหา จะบ้าตาย นี่ ความแบน แบนแต๊ะแจ๋ แต๊ะแจ๋เลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอนครไทยนะครับ จังหวัดพิษณุโลก หลังจากเมื่อคืนเราตะลุยลงมาจากเขาหลวงใช่ไหมเมื่อวานลงมาจากเขาหลวงสัก กี่โมงวะ 3:30 แต่งตัวนู่นนี่นั่นกว่าจะออกจากเขาหลวงก็แยกกับพี่ตั้มก็ 4 โมงแหละจากนั้นผมก็ขี่รถ โดยวันนี้ผมเจอว่าจะไปเที่ยวทับเบิกต่อใช่ไหม ก็คือขี่รถ จากเขาหลวงอุทยานแห่งชาติรามคำแหงเมื่อวานมาอำเภอนครไทยถึงประมาณทุ่มหนึ่งมืดๆแต่ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้แล้ว กินข้าวหาที่พักก็คือ เราไม่ได้นอนแคมป์อีกคืนนึงนะเมื่อคืนเราก็หาที่พักนอนเพราะว่าเหนื่อยปวดขาจากการลงเขามาแล้ว ดูสภาพไอ้เหลือม ก็ยังไปได้อยู่ แต่วันนี้ก็น่าจะไปเรื่อยๆแหละครับแวะเที่ยวไปเรื่อย
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้า ไป ภูหินร่องกล้าเราออกจากนครไทยอำเภอนครไทย ไป ออกประมาณกี่โมงนะ ออกมาประมาณ8:30ตอนนี้ นี่เราอยู่ระหว่างทางไปภูหินร่องกล้า น่าจะไปถึงภูทับเบิกประมาณ10 โมงเรายังไม่ได้กินอะไรเลยก็เดี๋ยว ไป หาอะไรกินที่ภูทับเบิกหรือระหว่างทางเนี่ยแหละจะได้กินยาด้วยเพราะว่า เมื่อคืนน็อก จากที่เดินลงจาก อะไรนะเขาหลวงสุโขทัย น็อกเลย โอเคไปกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ตรงป้ายอุทยานภูหินร่องกล้าทางเข้า ฝั่งข้างหลังอะนะ
เย่เย่เย่
เพราะว่าไอ้เหลืองเราคิดแล้วว่าน่าจะขึ้นฝั่งข้างหน้าภูทับเบิกไม่ได้
แต่ข้างหลังก็ตึงอยู่นะต้องขึ้นไปดูข้างบนว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่ามันก็ขึ้นได้แหละแต่อาจจะป๊อดแบบช้ามากๆ
แต่ก็ดีกว่าขึ้นทางข้างหน้าข้างหน้าน่าจะเข็นเลยแหละ
ข้างหน้ามันชันมันมาก
ไป โอ้ สวยอ่ะใช้เวลานานไหมคะ
โอ้นาน ไม่มีเวลา
โอ้
ค่อยๆเย้
สวยมากเลย เขาเรียกว่าลายอะไรคะแบบนี้
ลายป่านะลายเย้ลายป่านะ
ลายป่า โอเค
เองเนี่ย
ทำเองหมดเลยโอ้ยสวยมาก
อืม
โอ้ยสวยมากเลย ไอเหลืองเราอื้อแล้วจะขึ้นไม่ไหวค่ะ ดูเสียงรถสิอื้อมากเลย
ตอนนี้เรามาถึงฮันแนวอะไรก็ไม่รู้ ร่องกล้าฮันแนว ดูเมื่อกี้ดันมาเกือบตายสวัสดีครับ ดันมาเกือบแย่ ขอพักก่อนแป๊บนึง
นี่นะยางอีกแล้ว
ยางรั่วเป็นครั้งที่2ของทริปนะครับ แม้แต่ แล้วมารั่วตอนก่อนจะขึ้นเขาอ่ะ
ก็เลยต้อง นี่ drop ของเอาไว้ก่อน ลงไปคนเดียว ส่วนนอนแอนนาก็จะอยู่ตรงร่องกล้าเหนียวนี่ รอพี่เทไปปะยางนะจ๊ะ
ไกลมาก นี่ยางแตกรอบที่2ของทริป <laughs> เปลี่ยนพี่ว่าจะเปลี่ยนยางนอกไปเลย อืม โอเคเราก็ สองหมู่บ้านออกมาสองหมู่บ้าน แต่รถมัน ไม่ถึง แต่รถมันยางรั่วไงมันถ้ามันไม่รั่วมันก็แป๊บเดียวอ่ะ โอเคโอเค โอนมาเลยโอนมาให้พออยู่แล้วโอนมาสักพัน โอเค ไม่มี มีแต่ป่าแล้วตรงนั้น
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากสุโขทัยเพิ่งลงมาจากสุโขทัย มาเดินเขาหลวงนะครับ แต่ตอนมายกขึ้นกระบะพี่มา <laughs> พอขับเองเท่านั้นแหละรั่วเลย
ถ้าเป็นรถที่ไม่มียางในโอ้โห
นครไทยอย่างเดียว
ไปไกลเลย
<laughs>
ออกไปข้างล่างเลยนมโอวัลตินอะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านปะยางนะปะยางเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว มันแปลกอย่างหนึ่งก็คือปีที่แล้วผมก็ออกทริปนะ แต่ว่าไปแม่ฮ่องสอนใช่ไหม แต่แบบ ตอนนั้นสายพานขาด มารอบนี้ ยางรั่ว แล้วรั่วบนเขาด้วย ทิ้งแอนนาไว้บนเขานู่น ทริปนี้จบไงอะโอ้โห สู้ชีวิตสุดๆ
ปล่อยบอก
โชคดีว่าได้พี่ช่างเขาช่วย ขี่ลงมาจาก ที่ตรงนั้นน่าจะประมาณ10กว่าโล15 โลไม่ไกลมาก บดมาเลย เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว ไปลุยต่อได้แล้ว ดีหน่อยวันนี้มัน รั่วตอนกลางวัน เรียบร้อยเปลี่ยนขึ้นมาถึง จุดชมวิวที่เดิมเรียบร้อย ได้ยางอะไรมาก็ไม่รู้ ใหม่กริป ยางพระอาทิตย์ โอ้ ปีที่แล้วก็สายพานขาด ปีนี้ก็ยางรั่วจะบ้า ดูคนรอ คนรอ รอมาชั่วโมงนึง ไปไปอะ
ข้าวก็ยังไม่ได้กิน
เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วไป
ขาก็ปวด เพิ่งลงมาจากเขาด้วย
ก็น่า โอ้ย ไอแหลกกล่องก็หลวมสวัสดีครับ รถเด็กก็ต้องทักทายครับ นี่ที่กลับเลยปะ ใช่ไหม
ไม่ที่มีรถ
เหมือนใช่เลยนะตรงนี้
ไปทำอะไรไปกางเต็นท์ไง
ก็มาดูซะหน่อย
มีรถมา
ก็ถึงเร็วอยู่นะ
ห้ามเลี้ยวขวา ฝ่าฝืนปรับ500
เกือบโดนแล้วเมื่อกี้500หมดตัวเลยนะ โอ้ตรงนี้ก็น่านอนนะ
มีคนโดนปลวกเจาะเต็นท์
ทอดไข่ตรงนี้กินนะ
ซื้อของมา ที่ ของมาเพื่อของ
อากาศดีนะ โอ้
เดี๋ยวมาหน้า หน้ามันลอยอ่ะ ต้องไม่หยุดเลยพูดอะไร
มีแต่พี่อย่าพูดว่าแบตหมด หนูไม่ได้บอกว่าแบตหมด
ตอนพี่ก็นึกว่าหมดแล้วเห็นหนูหยิบออกมาหนูแล้วหนูบอกว่าแบตจะหมด
หนูบอกว่าโทรศัพท์หนูนั่งเล่นรอพี่จนแบตจะหมดแล้ว
ดู
หนูไม่ไหวแล้วไปแคะโทรศัพท์
ฝนกำลังจะมา นู่น อันนั้นมันหมอกหรืออะไรเนี่ย ตอนนี้เวลาเที่ยง เห็นงี้ขี่ขึ้นมาได้เลยนะครับเนี่ยนู่นดู ถ้าเปิดหมอกล้นไปหมด นี่เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ยอด สูงที่สุดของภูทับเบิก โอ้ เดินด้วยวิญญาณแล้วตอนนี้
ไอ้เพิ่งลงมาจากบางชันมันต้องเดินบางชันอีกแล้วอะ
ลงมาจากเขาหลวงเมื่อวาน โอ้เหมือนฝนกำลังจะมาเลย
มาแล้วเนี่ยลงแล้วเนี่ย
ละอองเปล่า ถึงแล้ว
ไม่อ่าน
ยอด
เดินป่าเสร็จเดินเขาเสร็จมาเดินนี่
ดูนั่นดิ เดี๋ยวต้องขี่ลงอีก โอ้ ดอกไม้ปลอมพวกนี้มันสีสดจัง สีสวยมากอะ
สวยอะต้นอะไรไม่รู้อะ
ดอกไม้สีอย่างสด หอวัดอุณหภูมิ นี่คือหอวัดอุณหภูมิ ความสูง 1,768 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล อู้ดูดอกไม้สีสดแบบสดสุดๆ เที่ยง 31 อุณหภูมิ 29 องศา มองไม่เห็นอะไร หมอก จังหวะหมอกขึ้นพอดี โอ้ ตอนนี้เรามากินไอติม ดูวิว สิ โอ้ สวยมาก ถ่ายวิดีโอปกติ ตรงนู้นสวยเป็นหมู่บ้านตรงนั้น โอ้ฟ้าเพียงดิน ใช่ไหม แต่เราก็ไม่ต้องขับลงไปไงถ้าลงก็จะขึ้นยาก หรือว่าจะลง
ไม่ลง
โอ้ฟ้าเพียง ตอนนี้ผมอยู่ที่ผาหัวสิงไอเหลือง ขึ้นมาได้สบายๆ ซ้อนสองด้วยนะ นู่นผาหัวสิง แต่ก่อนเดินไปได้เดี๋ยวนี้เขาปิดไม่ให้ไปแล้ว
โอ้ยขึ้น story กูอีกแล้วปกติ
เดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบน โอ้ ข้างหลังคือผาหัวสิงนะ สวยมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ปตท.หลังจากลงมาจาก ภูทับเบิกลงมา หลังจากนี้เราจะซัดเข้าบ้านระยะทางประมาณ300กว่ากิโล ทีแรกว่าจะนอนแอนนาบอกว่าจะ เข้าบ้านเลยได้ เดี๋ยวไปดูกันว่าสภาพจะเป็นยังไง เจอฝนฝนเริ่มมาแล้วน่าจะเจอฝนตลอดทาง ดูสภาพฝนตกเปียกหมดเลย หาไปย่างกินดีกว่า ดู ตอนนี้เราอยู่อำเภอวิเชียรบุรีดูฝนเลยตกโคตรหนัก เปียกไปหมดแล้ว บอกซิตอนนี้เราอยู่ไหน
เราอยู่ สามแยกวิเชียรบุรี เลยสามแยกมาร้านแรก แต่เราอยู่อำเภอวิเชียรบุรี
หนีฝนมาดูดิฝนตกอ่ะ ช่ำเลย จวด มีส้มตำ อันนี้ไก่ย่างวิเชียร ดูต้มซะก่อนต้มนี่ทีเด็ดเลย
เออ
ไป หลบฝนแป๊บนึงวันนี้ถึงบ้านกี่โมงไม่รู้เหลืออีกตั้ง200โล โอเค ตอนนี้เหลืออีก100กิโลถึงจะเข้าบ้านฝนเริ่มตกแล้ว ใส่เสื้อกันฝนอีก50กิโลถึงสระบุรี ไปกันต่อ ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตท.ก่อนเข้าสระบุรี นิดนึง เหลืออีก70โลก่อนจะถึงบ้านเอาสภาพตากฝนมาทั้งทางโอ้โห ไปกันต่อ
ถึงบ้านแล้วครับ ปิดทริป เย่ มาถึง4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 1 นาที เจอกันใหม่ทริปหน้า
ดูนี่หลังจากจบทริปเสียรองเท้าไปหนึ่งข้าง แลบลิ้นเรียบร้อย